หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ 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 หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ
เอาเซตแรกขึ้นเลยครับจะบันทึกวิดีโอให้เป็นที่ระลึกนะครับ อ่าอาวุโสพร้อมหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สี่ หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ ห้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สิบเอาเซตหนึ่งจบครับอาวุโส
อ่าทิศที่สองเริ่มหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สอง หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่ หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สิบ
ที่สองอาวุโสนะครับพร้อมหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บหก หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ เจ็ดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ แปดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ เก้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึ๊บ สิบ เซตสองจบครับ
เซตที่สาม เริ่ม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบสาม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบสี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้าหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบหกหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ แปด หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ เก้า หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบสิบ
เซตที่สามอาวุโสนะครับพร้อมหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สองหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สามหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ สี่หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันสองอึบ ห้า หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองอึ๊บ หก หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองอึ๊บ เจ็ด หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองอึ๊บ แปด หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองอึ๊บ เก้า หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสองอึ๊บ สิบ สิบสามจบครับ